FC ถามเข้ามาเนาะ มีวิธีแทก วิธีหยิบอยู่หั้นบ่ ว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวแม่หนูจะมาตอบข้อความนี้ ผู้ใดที่อยากฮู้ก็มาเบิ่งกัน สำหรับวิธีแทกแม่หนูมีให้เด้อทุกคนเด้อ วิธีหยิบเนาะ ให้ไปติดตามอยู่ในคลิปทุกคน เพราะว่าบ่สามารถที่มาสอนก็ได้เนาะ บ่สามารถที่มาสอนก็ได้อยู่ในนี้ ให้ติดตามอยู่ในคลิปแม่หนูเด้อ บ่ว่าจะเป็นยูทูบ เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อกเนาะ แม่นหยังต่างๆ นี่ แล้วนี่จะมีวิธีขีด วิธีไล่สำหรับอยู่ในปึ้มน่ะเนาะ วิธีหยิบแม่นบ่มี แต่ก็จะมีแนะนำให้แบบละเอียด จะมีรูปภาพให้ แล้วแม่หนูจะเอาหัวกอยเข้า นี่ เห็นบ่ ก็จะมีรูปแบบนี้ทุกคน จะเอาหัวกอยเพียงเข้าใหม่นี่ จะใช้รูปแบบซี้เนาะทุกคนเนาะ ต้นทุนมันสูง ก็ยังบ่ได้คุยกับอันโฮงงานเพิ่น โฮงพิมพ์เพิ่นเนาะว่าเท่าใด เพราะว่าจะเป็นรูปหลายๆ แน่ จะเอารูปเข้าแบบละเอียดแบบนี้ให้เห็นภาพ และเขียนตัวหนังสือไปนำแบบนี้ทุกคน ที่มันแพง แพงย้อนตัวนี้แหละ ย้อนมันมีรูปภาพนี่แหละ และบัดนี้ตัวหัวกอยเพียงที่แม่หนูจะเอาเข้าเนาะ ก็จะมีอยู่แบบหลายหลายหลายรูปหั้นนะทุกคน จะเอาแบบละเอียดตามแต่ละขั้นตอน ขั้นตอน ขั้นตอน ขั้นตอนไปโลดเนาะ มีรูปแบบลงสีแบบซี้หั้นนะ มันจะแพงทุกคน ถ้ามีรูปลงสี ถ้าว่ารูปธรรมดาแบบซี้ก็จะบ่แพงเนาะ ตัวนี้ก็รูปลงสีคือกัน รูปที่เฮาถ่ายแล้วไปส่งน่ะ นี่ๆ เห็นบ่ วิธีหยิบมันก็จะแนวนี้แหละเนาะ จะเป็นแนวนี้แหละ ก็จะบอกละเอียดแบบซี้แหละทุกคน โค้งหัวเอาเท่าใด เข้าหัวเอาเท่าใดเนาะ แล้วก็ข้อความอีกข้อความหนึ่งเนาะ เห็นบ่ เพิ่นนั่นมีกลุ่มแม่ลูกอ่อน กลุ่มแม่ลูกอ่อนเพิ่นทักหาทางอัน เพิ่นทักหาบ่อนหยิบเครื่องน่ะ แล้วก็มี FC ไปบอกแนะนำกันต่อน่ะ แม่ลูกออกลูกอ่อนแม่นหยังต่างๆ อยากเฮียนน่ะ ทุกคนก็สามารถสั่งไปเฮียนได้เนาะ ตัวนี้จะเป็นหัวกอยธรรมดา แล้วจะเอาหัวกอยเพียงนี่เข้าไปอยู่ในนี้เลยเนาะ เข้าไปในนี้เลยทุกคน ตัวนี้ก็จะอยู่ที่หน้า 60 กว่า หน้า 60 กว่ายังบ่ได้รวมโลแม่งเลยทุกคนเลย ผู้ใดที่อยากรู้ว่าหน้าเท่าใดเนาะ นี่จะมีโลแม่งต่างหาก บ่ได้ไล่ใส่กันเนาะ แล้วก็จะเอาเข้ามาใหม่อีก ก็จะตกอยู่ประมาณ 70-80 หน้าพุ้นบ่จักเนาะ นี่ ก็ง่าย ง่ายทุกคน ง่าย เพราะว่าบอกละเอียดเนาะ ส่ำกับไปเฮียนกับช่างเลยนี่ จะบอกแต่ละเอียด แต่ละจุด แต่ละเกร็ดเนาะ จะไปลองเฮ็ดลองเฮียน บอกเลยว่าเป็นได้ เป็น มันเป็นสูตรง่ายเนาะ นี่ อันนี้วิธีแทกเด้อ วิธีแทก วิธีรีด จะมีให้ โอ้ย ตัวนี้หัวเกล็ดเนาะ <laughs> หัวเกล็ดนี่ก็จะมีให้แบบละเอียดทุกคน เดี๋ยวบ่เข้าใจก็สามารถทักถามได้ ตัวนี้เนาะ มันจะมีสองสูตร หนึ่งคือสูตรซอกใบหน้าท้องก่อน สองคือสูตรซอกอันฮ่อมกลางก้นเป็นแบบเนาะ แล้วก็นุ่งขวาไปซ้าย นุ่งซ้ายไปขวา อยู่ในปึ้มจะมีบอกละเอียดเลยทุกคนเอ้ย เป็นสูตรที่เทวดาประทานให้เนาะ มื้อนี้ก็คือแม่หนูก็คือแบบก่อนที่จะเฮ็ดซิ่นผืนนี้อีกเนาะ ก็ ก็ขอคือกันได้ทุกคนเลย ขอคือกัน เมื่อวานนี้ก็ลงวัดเนาะ ลงวัดลงจำศีลทุกคน ภาวนาอธิษฐานเนาะ มื้อนี้ก็อธิษฐานคือกันก่อนจะลงมือเนาะ ก็ขอให้สูตรที่แม่หนูนี่พิมพ์ออกมานี่เนาะทุกคน ตีพิมพ์ออกมาให้เป็นสูตรง่ายที่สุด ให้เป็นสูตรที่ละเอียดที่สุด ให้ FC เอาไปแล้วให้เข้าใจง่ายทุกคน ให้แบบไปต่อยอดได้ สร้างรายได้ได้อีหลีได้ ก็นบกันอธิษฐานกันทุกคน ให้เป็นสูตรง่ายๆ ให้เทวดาแบบซอยสู่มันหยังต่างๆ เนาะ บุญกุศลที่เฮาทำมา ขอให้แบบว่าให้อันเกิดดอกออกผลนะ เวลาที่เฮาตั้งจิตอธิษฐาน เวลาที่เฮาขอพรเนาะ แล้วก็ขอให้แม่หนูเองรวยๆ เฮงๆ ปังๆ คือกัน FC เอาไปแล้วก็ให้เป็นให้เฮงๆ ปังๆ คือกันเนาะ ก็หวังว่าจะปังๆ คือที่เฮาตั้งใจเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย มื้อนี้ก็บ๊ายบายเด้อ ไว้เจอกันคลิปใหม่เด้อ